วันนี้ครับมาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ระหว่างฝาครอบคาลิปเปอร์นะครับผมข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันคืออะไรนะครับผมแล้วก็ระหว่างคาลิปเปอร์แต่งเนี่ย ความแตกต่างเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาเขาเรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ความรู้สำหรับเพื่อนๆนะครับ อย่างแรกนะครับ ฝาครอบคาลิปเปอร์นะท่านผู้ชมก็นี่ครับผมอันนี้คือฝาครอบคาลิปเปอร์นะครับผม ข้อดีมันก็คือราคาประหยัดนะครับ แล้วก็สวยงามชิ้นงานนะครับ ดูแบบเนียนมากนะท่านผู้ชมนะครับ ฝาครอบเนี่ยเขาก็จะครอบประมาณนี้นะเนี่ยนิดนึงครึ่งนึงนะครับผม ก็ราคาไม่แพงนะท่านผู้ชมหลักร้อยถึงหลักพันแล้วแต่เกรดแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกัน อันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเหล็กบางๆนะท่านผู้ชมผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ไม่น่าใช้คาร์บอนไฟเบอร์นะครับน่าจะเป็นเหล็กบางๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์นะสติกเกอร์แปะนะครับ ก็ราคาประหยัดท่านผู้ชมสำหรับวัยรุ่นเริ่มแต่งรถก็สามารถเอามาใส่กันได้นะครับผมส่วนข้อควรระวังนะครับผมก็คือถามว่ามันมีข้อดีแล้วก็มีข้อที่ต้องควรระวังก็คือเวลาคุณติด คุณอาจจะต้องเจาะแบบนี้เห็นไหมครับเจาะน็อตเพื่อที่จะยึด อันนี้ก็อยู่ที่ความชำนาญของช่าง ถ้าเกิดไปเจาะผิดโดนลูกสูบเบรกตรงนี้ขึ้นมา เกิดเบรกรั่วทีเนี้ยบานไปเลยนะท่านผู้ชมแต่ที่จะเสียแค่หลักร้อย อาจหมดเป็นหมื่นเลยก็ได้นะครับ อันนี้สำคัญ แล้วก็ข้อควรระวังอย่างหนึ่งเวลาขับรถไปนานๆระยะไกลๆ700-800 โลอะไรอย่างเงี้ยความร้อนสะสมตัวฝาครอบคาลิปเปอร์อาจจะเกิดความเสียหาย อาจจะละลายหรือคลายตัวหรือยืดตัวก็ได้นะครับ สิ่งที่ระวังคือเกิดมันละลายแล้วมันหลุดมันอาจจะไปงัดแม็กของคุณเนี่ยช่วงเนี้ยมันอาจจะไปติดไปขัด ช่วงนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ แต่ถ้าเกิดขับทั่วไป 200 โล 300 โลอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมาก แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเริ่มร้อนนะ เราก็จอดพักสักนิดนึงนะ ให้เบรกมันเย็นลงนะครับ เพื่อที่จะรักษาตัวคาลิปเปอร์นี้นะครับผม อันนี้เป็น step แรกนะครับผมก็สวยถูกใจนะครับผม step แบบง่ายๆนะครับ ต่อไปครับ step ที่ 2 เราเน้นปั๊มแท้นะครับ ปั๊มแท้จากโรงงานยกตัวอย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นปั๊มแท้ของ GR Sport นะครับ จะสังเกตว่านี่ครับตัวคาลิปเปอร์นะครับผม มันจะถูกทำสีทั้งชิ้นเลยนะครับผมนี่ฮะ อันนี้คือปั๊มแท้ท่านผู้ชมนะครับ ปั๊มแท้ ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องกังวลเรื่อง เขาเรียกว่ายังไงนะความร้อนเลย เพราะมันเป็นของแท้จากโรงงานนะครับผมประสิทธิภาพแน่นอนของรุ่น GR เนี่ยมันก็จากเดิมๆโรงงานเลยนะสำหรับผมมันถือว่ามันเอาอยู่แล้ว เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ up size ของจานเบรกหรือดิสเบรกสักเท่าไหร่นะครับ คือใช้ของเดิมและอีกอย่างก็เป็นยางขอบ 16 เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับปั๊มแท้ตัวนี้ของผมก็เพียงพอแหละนะครับผม ก็วันนี้ก็สั้นๆนะครับผมก็เปรียบเทียบนะครับปั๊มแท้กับปั๊มฝาครอบคาลิปเปอร์นะครับความแตกต่างราคานะครับฝาครอบคาลิปเปอร์ก็อาจจะหลักร้อยถึงหลักพันนะครับส่วนปั๊มแท้ก็คือแน่นอนครับหลักหมื่นขึ้นอยู่แล้วนะครับผมหรือจะไปเล่นปั๊มแต่งนะครับผมปั๊มแต่งก็เป็นพวก Brembo เอเลสอะไรนะครับ Run Stop อันนี้ก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับแต่ศักยภาพคุณภาพของเขาก็สมกับราคานะครับอันนี้ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับผมนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับไม่ได้มาโจมตีว่าอันนี้ดีหรืออันนี้ไม่ดีนะครับผมมันก็อยู่ที่ว่างบประมาณเราเท่าไหร่นะครับเรามีงบน้อยเราอาจจะใส่ฝาครอบไปก่อนแต่เราก็หมั่นดูแลมันบ่อยๆนะครับผมขับครั้งนึงเราก็หมั่นเช็คว่าน็อตอะไรมันคลายไหมหรือว่าตัวสภาพฝาครอบแบบมีการผิดรูปผิดทรงไหมนะครับผมอันนี้เราก็หมั่นดูหน่อยแต่ถ้าเกิดใช้ปั๊มแท้อย่างนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องแทบจะคือเราไม่ต้องแทบดูแลอะไรมันเลยเพราะมันเป็นของแท้อยู่แล้วนะครับผมเราแค่ดูแลช่วงครบระยะ 10,000 โลหรือ 20,000 โลก็แล้วแต่นะครับเช็คเบรกเช็คผ้าเบรกนะครับผมส่วนปั๊มแต่งอันนั้นก็คือเป็นอีก step หนึ่งนะครับผมก็คือเรียกว่า step เทพ <laughs> นะครับสำหรับสายที่ชอบเบรกสายปั๊มเบรกอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับหากผิดพลาดประการใดก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับหรืออยากชมคอนเทนต์อะไรดีๆนะครับให้ผมแลกเปลี่ยนความรู้นะครับก็ทักกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ